สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาเที่ยวกางเต็นท์เขาสามหลั่นครับผม มาเบิ่งไก่ป่า สัตว์ป่าคืนนี้ครับผม
พี่ ช่วยก่อน อย่าเพิ่งยก
เดี๋ยวมดกัดขานะลูก รองเท้าอยู่ไหน สีแดงสีขาวอ่ะ
มันนั่งไม่ได้นะ มันเอียง เธอมาคืนที่ดีกว่าเนี่ย ไม่มีใครมาหรอก
เที่ยวน้ำตกเขาสามหลั่น มากางเต็นท์อุทยานเขาสามหลั่นครับ สามหลั่นหรือสามหลั่น
มันนั่งอยู่
ฮะ
เห็นไหม
ต่อไปเราก็จะมากินข้าวครับ มีแก๊สปิกนิก สุกี้ ใช่ล่ะ นี่คือสุกี้ของเรา มีหม้อแก๊สพร้อม
ย่าง กินย่าง
อันนี้คือหม้อย่าง นี่คือหม้อย่าง ย่างอิหยัง
มีหมู หมู
หมูย่าง หมูย่าง ย่าง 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 ย่างอะไร
หมูเบคอน ก็นี่ไง
ของกินเพียบ บรรยากาศโรแมนติก
เร็วๆ เร็วๆ ทำเร็วๆ
ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวกินครับบัดทีนี้ เมนูของเราก็สิเป็นอิหยัง
แจ่วฮ้อน
แจ่วร้อน บรรยากาศเริ่มมีความหนาวเข้ามาเยือนแล้วครับ คาดว่าคืนนี้ประมาณ 20 องศา เสียงนก นกหยังบุ น่าจะเป็นนกกระปูด ตอนนี้กำลังเฮ็ดแจ่วฮ้อน มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ บรรยากาศกำลังดี 29 28 29 องศา อยู่อุทยานแห่งชาติเขาสามหลั่น มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ แจ่วฮ้อน อุทยานเขาสามหลั่น กางเต็นท์นอน บรรยากาศดี 28 องศา ประมาณ 6 โมงแลง เต็นท์เพิ่นกำลังกินคือกันครับ กำลังแซ่บ ทางนี้ได้แจ่วฮ้อนกิน โบโลน่า
เบคอน
ฮะ นี่คือเบคอน กำลังย่าง ด้วยหม้อกระทะ บรรยากาศกำลังดี 28 องศาโดยประมาณครับ กำลังย่างอยู่ มากินนำกันเด้อครับ มองข้างหลังไปก็เป็นภูเขาลำเนาไพร บรรยากาศดีครับ กำลังไหม้ เออ บรรยากาศดี บรรยากาศดี ย่างเบคอน
พี่เจอสายคนหนัก
ฮะ
น้ำจิ้มใส่ไหม
เออ แป๊บนึง ถ่ายวิดีโออยู่ กินข้าวแล้วเราก็ไปอาบน้ำ ไปนอนบัดนี้ ไปเบิ่งดาว ไปฟังเสียงนกเสียงไก่ เสียงไก่ป่า เสียงอีเกีย
เดี๋ยวเปิดรถก่อน
ตอนนี้ 28 องศา เที่ยงคืนก็สิประมาณ 26 องศา ถึงเวลานอนแล้วครับผม นอนหลับฝันดีครับ